ถ้าคอมเมนต์เขาบอกว่า ใช้พริก ป่นยำอะไรเงี้ยเขาขำอะไรประมาณนั้นไหม พริกป่นยำฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้ก็หากินมาสิบเอ็ดปีแล้วนะกับพริกป่นนี้แหละ ก็ทำให้คนกินทั่วทั่วโลกแล้วนะไม่ใช่ทั่วประเทศนะเพราะเมืองนอกก็มากินฝรั่งก็กินนะคะยำพริกป่นนะจ๊ะ มีปากก็พูดไปเหนื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดเองเนาะ <laughs> นี่ ฉ่ำๆไปเลยค่ะ กับปูม้าสดนะคะหมูยอแมงกะพรุนนะคะไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มแล้วก็อยู่ที่ไข่ปูนะคะนี่เลยฉ่ำๆไปเลยค่ะเมนูนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ
ไม่สะดวกมาหน้าร้าน เรามีบริการจัดส่งออนไลน์ ด้วยรถควบคุมความเย็น รีวิวเพียบ สนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ ห้า สอง สาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่ร้านยำเจ๊หนึ่งนะคะมาเริ่มเมนูแรกเลยกับหมูยอกุ้งสุกนะคะแซลมอนหมึกไข่ กุ้งสุกหมูยอไข่หมึกหมึกไข่แล้วนะคะแล้วก็มาแอดเพิ่มไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลาแซลมอน เดี๋ยวทะเลาะกันใช่ไหม เมื่อกี้หน้าไม่ต้องตัดเลยให้คนละตัวเลย <laughs> เพิ่มหมึกไข่นะคะ อันนี้พิเศษหมึกไข่แซลมอนไข่แมงดาแล้วก็ไข่ปลากุ้งสุกหมูยอมาฉ่ำๆเลย เรียบร้อยค่ะ ฉ่ำๆกับหมึกไข่พิเศษนะคะ กุ้งสุกหมูย่อ ไข่ปลาแมงดาแล้วก็แซลมอนจ้า เรามาดูความแซ่บกับพริกป่นรสทิพย์ได้เลยนะคะ กับ TikTok รสทิพย์ Official ได้เลยค่ะ สามารถเข้าไปสั่งกันได้เลย นี่มีแบบกระปุกแบบซอง แล้วก็แบบสำหรับสั่งไปขายได้ทั้งร้านโชห่วยนะคะ ใครสนใจก็เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่ TikTok รสทิพย์ Official ค่ะ นี่ฉ่ำๆแบบนี้เลย หน้าตานี่กระปุกนะคะ นี่
ส่วนเมนูนี้เป็นเมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
สี่ไข่กุ้งสดแล้วก็ไข่เยี่ยวม้าค่ะ
เกือบไม่ทันเลยว่าไฟดับนะเจ๊หนึ่งนะ ดูน่าทานมากเลย นี่ มาซูมดูกันนะครับนี่
จ้ะ
เรียบร้อยจ้า
เรียบร้อยค่ะไก่ยำผลไม้รวมแซลมอนจ้า
ยำผลไม้รวมแซลมอนนะครับนี่ ไม่ใช่เท้านะเจ๊หนึ่งนะแซลมอนนะเจ๊หนึ่ง
จ้า เราใช้แซลมอนโนนอร์เวย์นะคะ นอร์เวย์เออพวกอ่ะของ
อันนี้เมนูอะไรครับเจ๊หนึ่ง
หมึกไข่กุ้งสุกหมูยอจ้า
อ่าโหดูไข่ดิ
ต่อกันด้วยกับเมนูหมึกไข่ไข่แมงดาไข่ปูค่ะ เป็นสามไข่ลูกค้าเลือกเองเนาะไปติดเพดานอ่ะ <laughs> เข้าใจ <laughs> สรรหา อันนี้เป็นข้าวโพดรวนนะคะนี่เลยฉ่ำๆไปเลย
ลูกค้าบอกว่ามาจากกทม
ใช่ค่ะ ดู TikTok มานานแล้ว เขาบอกว่าดูมาตลอดเลย อยากทานนี่ เริ่มไปแรกเลยค่ะไข่
อันนี้เผ็ดน้อยนะเจ๊หนึ่งนะ
ใช่ค่ะแล้วก็มาต่อด้วย เพราะพริกเราเผ็ดจริงนะคะ ลูกค้าเลยแบบว่าขอ drop เลยเลยฉ่ำๆเลย
คนสุราษฎร์จะมากินเราเนาะ
ใช่ค่ะ
ทักมาวันนี้
เมื่อวานก็มาจ้า สุราษฎร์ สุราษฎร์หาดใหญ่นะ ภาคใต้นี่ลูกค้าเราเยอะนะคะนี่ ชุมพรโดยเฉพาะชุมพรเลย นี่เลยสามไข่หมึกไข่ไข่ปู ไข่แมงดาจ้า
เรียบร้อยจ้ะ
จ้ะหมึกไข่ผลไม้รวมจ้า
โอ้ดูไข่หมึกดิน่าทานมากเลยครับเจ๊หนึ่ง
จ้าเรียบร้อยค่ะ ไปจากกับเมนูปูม้าสดนะคะบวกไข่แมงดาโพดม่วงไหลบัวเรียบร้อยกับปูม้าสดไข่แมงดาจ้าเรียบร้อยค่ะเมนูต่อไปจ้าแล้วก็มาต่อกันด้วยกับเมนูแซลมอนกุ้งสดกุ้งสุกนะคะหมูยอจ้าข้าวโพดไหลบัวจ้าเรียบร้อยค่ะฮัลโหล
โหยสีพริกเจ๊หนึ่ง
เผ็ดมากค่ะ
เขียนได้เลยครับฟิล
ลูกค้าบอกเผ็ดมากเลยค่ะขอเผ็ดมากจัดให้ค่ะกับพริกป่นรสทิพย์กันเลยนะคะนี่เจ๊หนึ่งมีแบบซองแบบทดลองอะไรนะคะลูกค้าก็สามารถเข้าไปดูได้ที่ TikTok รสทิพย์เลยใครถามเจ๊หนึ่งทักมาเจ๊หนึ่งบอกว่ามีขายนะแต่ว่าเข้าไปทักได้ที่ TikTok รสทิพย์เลยจะเอาเผ็ดแบบเจ๊หนึ่งก็บอกเลยเอาแบบละเอียดแบบเจ๊หนึ่งเลยนะสูตรเจ๊หนึ่งนี่แหละเผ็ดจริงเลยค่ะนี่หมูย่อหอยแครงค่ะกับเมนูเผ็ดมากนะคะ
ร้องขอชีวิตแน่เลย
<laughs> ลูกค้าบอกเผ็ดมากได้เลยจัดเต็มนี่ นี่ สี เผ็ดจริงนะคะไม่ได้ขู่นะสี นี่เลย นี่เลยค่ะฉ่ำๆกันเลยนะคะใครอยากเผ็ดแซ่บ แบบสไตล์พริกป่นแบบที่หนึ่งก็เข้าไปสั่งได้เลย TikTok รถทิป Official นะคะ นี่เลยจัดเต็มค่ะแซ่บ ถึงใจเลย
โอนแปดสิบลูก
มารับเขาจะได้บอกชื่อเพราะเราไม่มีคิว นี่
ว้าว
ว้าวน่าทานมากนี่เลยกุ้งสดหมูยอจ้า
อืม เบิกไข่อย่างเดียวนะ อันนี้เรียกทำการตีข้าวคั่วตีพริกให้แตกก่อนนะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะ หอมข้าวคั่วจ้ะเรียบร้อยค่ะกับลาบหมึกไข่ นี่ค่ะ
เมนูต่อไปนะครับเจ๊หนึ่ง
กับเมนูขยำขนมจีนค่ะ สูตรสไตล์เจ๊หนึ่งนะ ออนไลน์ไม่มียำขนมจีนนะคะบอก เอฟ ซี ก่อนนะท่านใดลูกค้าท่านใดที่จะสั่งมาเนาะ จ้าเรียบร้อยกับยำขนมจีนยั่วๆเลยจ้า ขนมจีนปลาทูค่ะ
พร้อมเสิร์ฟจ้า
ใช่จ้า มาเปิดด้วยมาต่อกันด้วยเมนูปูม้าสดนะคะบวกหมึกไข่บวกแมงกะพรุนบวกหมูยอบวกไข่เยี่ยวม้าบวกไข่แดงบวกไข่ปูนะคะผลไม้รวม โพด
หมูยอดุ้นใหญ่ๆ
แมงกะพรุน
แมงกะพรุนแบบกรอบกรอบกรุบกรุบนะ
กรอบกรุบกรอบกรุบเลย
ไม่เหนียวเหมือนแมงกะพรุนไทยบ้านเรานะเจ๊หนึ่ง
ใช่ค่ะนี่
โอ้ย
ฉ่ำๆเลย
ดูเลยทุกคน ใส่บัวแม่ขึ้นมาหน่อยไหม
ไม่เอา นี่เป็นผลไม้รวมอย่างเดียวไม่เอาอะไรบัว
บางท่านบอกบางท่านเขา บางท่านเขาคอมเมนต์เขาบอกว่า ใช้พริก ป่นยำอะไรเงี้ยเขาขำอะไรประมาณนั้นไหม พริกป่นยำฮ่าฮ่าอย่างเงี้ย
ไม่รู้ก็หากินมาสิบเอ็ดปีแล้วนะกับพริกป่นนี่แหละ ก็ทำให้คนกินทั่วทั่วโลกแล้วนะไม่ใช่ทั่วประเทศนะเพราะเมืองนอกก็มากินฝรั่งก็กินนะคะยำพริกป่นนะจ๊ะ ขอบอก
ก็ต้องบอกว่าที่เราอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะพริกป่นแหละเจ๊หนึ่งเนาะ
ใช่ค่ะเลยบอกว่าพริกป่นรสทิพย์แซ่บนัวค่ะขอบอกเลย
จะใส่ใช่ปะ
ใช่จ้ะเชิดเลยใครไม่กินก็ช่าง ที่หัวเราะเราก็คือไม่ได้มากินเราเราก็ไม่ซีนะคะเจ๊หนึ่งก็ไม่ซีนะ มีปากก็พูดไปเหนื่อยเมื่อไหร่ก็หยุดเองเนาะ <laughs> อร่อยอยู่ที่ความลงตัวของน้ำยำนะคะ
แต่ว่าพริกเขาก็มีสรรพคุณของเขานะพริก
ใช่ค่ะ
พริกป่นนะนะ
มันมีความหอมมีความอะไร
ไม่เหม็นโอด้วยนะเจ๊หนึ่งเอาไว้นานได้
อ๋อใช่ค่ะพริก ใช่พริกป่นเรานะมีสรรพคุณเอ่อมีมีคุณประโยชน์ตรงที่ว่าเวลายำไปแล้วทิ้งไว้รสชาติไม่เปลี่ยนแปลงนะคะ รสชาติน้ำยำก็ยังคงที่ นี่ ฉ่ำๆไปเลยค่ะ เอฟต่อด้วยไข่ปูจ้า ก็มาต่อด้วยไข่แดงเค็มจ้า นี่เลยจ้ะ กับปูม้าสดนะคะหมูยอแมงกะพรุนนะคะไข่เยี่ยวม้าไข่แดงเค็มแล้วก็อยู่ที่ไข่ปูนะคะนี่เลยฉ่ำๆไปเลยค่ะเมนูนี้อยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ฉ่ำๆเลย
เรียบร้อยจ้า ไม่สะดวกมาหน้าร้านเรามีบริการจัดส่งออนไลน์ด้วยรถควบคุมความเย็นรีวิวเพียบสนใจทักเพจเจ๊หนึ่งแซ่บตามปากหรือ ไลน์ เอ็น ยู เอ็น จี ศูนย์ห้าสองสาม ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง